คือปกติไม่ได้มีอะไรหรอกเพียงแต่มันอยู่นานเกินไปเกินสามวันืเขาก็บอก
อ ม
อันนี้
อืม
เกิดจากการไปร่วมสัมมนา
ค่ะ
ที่ที่เขาเชิญให้วิศวกรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะไป
อืม
มันได้มีความรู้หลากหลายมาตอบประชาชนนะก็เลยรู้ปวกก็รู้ไอ้นี่ก็รู้น้ำยาล้าง
อืม ค่ะ ต่อยอดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเห็นไหมคะ
นะใช่อย่างนี้ก็เป็นความรู้หลักวิศวกรรมไม่ไม่รู้เท่านี้หรอกแต่ว่าไปทำรายการเรื่อยๆมันก็เกิดจากการไปสัมมนาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยฮะ ทุกคำถามตอบได้นะคะ
ตอบได้
เดี๋ยวมีคนส่งคำถามแปลกๆมานะอาจารย์
แต่การทำอะไร
<laughs> มาที่คุณเบียร์ก่อน มาที่คุณเบียร์ก่อนนะคะ
คำถาม ใช่ครับ
คุณเบียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเบียร์
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชักโครกอะค่ะ
ว่าไงคะ
คือบางบางทีก็กดลงบางทีก็เหมือนเหมือนส้วมเต็มอะค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
บางเป็นบางครั้งไม่ทราบว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
อยู่ชั้นไหนของอาคารนะ
อืม
ชั้นสองค่ะ
อืมก็
ชั้นสองเองเหรอฮะ
อืม
ค่ะ
อืม
คือคืออันนี้เป็นบ้านสองชั้นหรือไงฮะหรือบ้านสาม
อ๋อเป็นคอนโดค่ะ
เป็นคอนโดอ๋อบ้านเราอยู่ชั้นสองอ๋อถ้าเป็นคอนโดเราเราก็จะหมดสิทธิ์ในการที่จะไปต่อท่ออากาศเขาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถูก
เป็นคอนโดคอนโดสูงกี่ชั้นฮะ
เอ่อห้าชั้นค่ะ
เอาคอนโดสูงห้าชั้นเนี่ยคือลองดูก็ได้นะส่วนใหญ่พวกนี้มันจะอยู่ช่องชาร์ปลองดูก็ได้ถ้าให้นิติบุคคลมาต่อท่อตรงนี้ก็ได้นะท่อเบอร์สองเป็นท่ออากาศนะแต่คอนโดมักจะมีท่ออากาศรวมอยู่แล้ว
เขาจะต่อให้เราไหมอาจารย์
ค่ะ
อ่าแต่ว่าสามารถต่อด้วยด้วยวิธีหนึ่งได้เพราะอันนี้อยู่ชั้นสองเองนะคือข้างหลังข้างหลังของห้องน้ำเรามักจะมีท่ออ้วนๆอยู่เรียกว่าช่องชาร์ป
ค่ะ
อ่าเขาจะต่อท่อคือเนื่องจากว่ากดแล้วมันไม่ค่อยลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กดไม่ค่อยลงก็จะมีสาเหตุเดียวกันอันอากาศเพราะคอนโดผมเชื่อมันไม่เต็มหรอก หรือมีการอุดตันแถวนี้แถวเบอร์สาม คือมันนานไปวนๆแล้วมันลงหรือไงฮะ
อะไรนะคะ
นานๆไปทิ้งไว้สักพักมันลงหรือไงฮะ
เอ่อบางทีก็ไม่ลงเลยอะค่ะ
บางที่ไม่ลงอ๋อแสดงว่ามีการอุดตันที่เบอร์สามแล้ว
อืม
ท่ออากาศคงไม่มีปัญหา
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น
ถ้าบางทีไม่ลงเบอร์สาม
ใช้งูเหล็กไป
ใช้งูเหล็กไง
ทะลวงได้ไหมคะอาจารย์
ใช่คือใช้งูเหล็กก็ได้
ค่ะ
งูเหล็กก็ได้ไอ้ลูกยางดำๆก็ได้ลูกยางนะฮะ
ลูกยางปั๊ม
ลูกยางปั๊มเนี่ย
แต่ต้องมีแรงหน่อยนะคุณเบียร์
ใช่ครับนะงูเหล็ก
มีแรงไหมใช้ลูกยางปั๊ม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 อ่ะ
เคยเคยปั๊มแล้วแต่ว่ามันก็ไม่มันก็หายไปแล้วแต่ว่า
งูเหล็ก
อยู่ได้ไม่นาน
ค่ะ
งูเหล็กงูเหล็กได้ทะลวงหน่อยเพราะบางทีมันอาจจะพ้นแค่ข้อต่อหนึ่งมันอาจจะมีสามสี่ข้อต่อก็ได้
อืม อืม
ใช้งูเหล็กอะงูเหล็กมันงู
อ๋อ
ค่ะ
ต้องใช้งูเหล็กสำหรับชักโครกนะงูเหล็กสำหรับชักโครกจะไม่ทำผิวอันตรายต่อผิวชักโครก
ค่ะ ค่ะ
จะมือหมุนเอามือหมุน
อ่า คุณคุณเบียร์รู้จักงูเหล็กไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักงั้นให้อาจารย์อธิบาย
อ๋อ ไปที่ไปที่ไปที่โฮมโปรอะไรงูเหล็กเลยไปที่ไปไปไปเงี้ยไม่ความจริงถ้าเข้าในเอชช็อปจะมีรูป
<laughs> ไปร้านวัสดุ อืม
อ่าไปร้านวัสดุก่อสร้างอ่ะ
ค่ะร้านร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ พวกเอ่อวัสดุทั้งหลายเนี่ย ลองไปถามเขาว่ามีงูเหล็กไหม
มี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  มีงูเหล็ก
มันจะขดเป็นเกลียวๆนะคะ มันทำด้วยเหล็กใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับนะฮะ
นะคะ มันจะเป็นเกลียวๆอะค่ะ แล้วก็เวลาเราใช้เผอิญว่ามีประสบการณ์เคยใช้แล้ว เราก็หย่อนไอ้เจ้าปลายของมันเนี่ยนะคะ
อืม
เข้าไปข้างล่าง แล้วด้ามจับมันอาจจะเป็นไม้หรือว่าเป็นโลหะ แล้วเราก็ต้องหมุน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 เอาแต่ว่าคุณเบียร์ต้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องต้องระวังนะคะ ต้องจับดีๆ ถ้ามีคนช่วยจะดี เพราะว่า
ใช่ครับ
ถ้าเราหมุนไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะตีกลับมาได้ แล้วคิดดูสิ
อืม
ลงไปในชักโครกอ่ะ
อืมโอ้โห อันนี้มือหมุนนี่ประมาณนี้ประมาณนี้คือถ้า งูเหล็กสำหรับชักโครกนะ
อืม
อันนี้งูเหล็ก คือภาษาอันนั้นก็เรียกว่าสว่านทะลวงท่องูเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะ คือตัวมันจะเป็นเกลียวๆนะคุณเบียร์
ค่ะ
แล้วก็ด้านขวามือที่เราเห็นที่จอเนี่ยค่ะ
อืม
ก็คือจะเป็นมือจับแล้วเราต้องหมุนเอา
อืม
หมุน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 ไปเรื่อยๆ
อืม
เพื่อที่จะให้เจ้างูเนี่ยมันลงไปข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ไปเกี่ยวสิ่งของที่มันอุดตันอยู่ให้ทะลุออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะ
ค่ะ
เออ รู้สึกว่า ดิฉันจำราคาไม่ได้ อันหนึ่งมันจะมาประมาณเกือบเกือบพันหนึ่งมั้งคะเจ็ดแปดร้อยประมาณนั้นเออ
ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะฮะเจ็ดร้อยบาทถ้าสำหรับชักโครกนะเจ็ดร้อยบาทประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม
อ๋อค่ะ
มีไว้สักอันหนึ่งมันใช้ได้นานครับนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมมีเสียงแซวบอกว่าอะไรนะ ใช้มือล้วงเหรอ จะบ้าเหรอ <laughs> ขอบคุณมากเลยคุณเบียร์ลองไปหาซื้อดูนะ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ มือใครจะยาวขนาดนั้นต้องมือแม่นาคแล้ว
คนในสตูเราปะ
<laughs> ใช่ถูก
อ๋อ
ที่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 บอกมาว่าให้ใช้มือล้วงเนี่ย
คนในสตูเรานะคือผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่นี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เนชั่นตั้งไว้นะรับรับรับล้วงชักโครก
ค่ะ ค่ะ จะเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ไปไปที่ลงกัวค่ะ Google นะคะ ก็ลอง search คำว่างูเหล็กก็จะมีตัวอย่างให้หรือจะเข้าไปดูที่
อ่า
Facebook S Shop ของอาจารย์ก็ได้ใช่ไหม
ได้เอสช็อปมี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 ขายเพราะว่ามันมันมีทุกสินค้าที่ท่านหายากอาจจะมีในเอสช็อปพิมพ์เดี๋ยวนี้หาง่ายแล้วพิมพ์คำว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
S Shop นะก็จะเจอ
S S สิงคโปร์แล้วก็มี
S สิงคโปร์ ขีดนะ
ขีดขีดกลางหรือขีดล่างอาจารย์
ขีดขีดกลางหรือขีดล่างก็ได้นะ
ขีดกลาง middle score นะคะอ่า S สิงคโปร์ขีดกลาง
ช็อป
แล้วก็ shop S H O P
ใช่ครับ
นะคะ
เส้นยางเช่นยางหีบเพลงหรือไอ้พวกไอ้กรดสีกรดทาคอนกรีตอะไรเงี้ยคือสิ่งที่ท่านหายากโดยเฉพาะท่านอยู่ต่างจังหวัดนะ
ก็ shop ธรรมดา อืม ค่ะ
ในกรุงเทพอาจจะหาง่ายไงนะ
อืม
แล้วก็จะมีมันจะมีวิธีเหมือนกับซื้อของในร้านทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ อือหือ อือหือ
อืม
ค่ะ
อ่า
ก็ลองดูนะคะ จริงๆแล้วงูเหล็กเนี่ย ประโยชน์เยอะ ผู้หญิงใช้ใช้ได้ ผู้หญิงทำได้ ดิฉันก็เคยปรึกษาอาจารย์เรื่องท่อตันอะไรทำนองเนี้ยแล้วเสร็จแล้วก็
ใช่ครับคือจะมีสุดท้ายผมเคยเอามาตึกที่เนชั่นนะแต่ว่าอย่างนี้เอ่อเนื่องจากว่าแรงอัดมันรังคือเขาเรียกว่า
อ่า
ซี โอ ทู นะฮะคือคือเหมือนถังดับเพลิงคือเหมือนในรูปนี้นะครับ
อือหือ ค่ะ
อ่าก็มีสายยางไปอันนี้อันนี้ชะงัดหนัก
อืม
ใส่เข้าไปชักโครกเลยแล้วตบที่นี่คือ
อืม
ซี โอ ทู คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สดับเพลิงนั่นเองฮะ
ค่ะ
อ่าเราเคยเอามาออกรายการที่เนชั่นมาตึกแล้วน้องๆน้องๆในห้องส่งตกใจมันจะดังมากคือสวดใส่เข้าไปชักโครกเลยวิธีนี้ที่เขาบอกว่าแก้ปัญหาด้วย
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
ไม่ เรียกว่าไม่ไม่โครกไม่เอาตังค์อ่ะนะก็คือยังไงก็โครกแน่นอนเพราะว่ามันเอาก๊าซ
อืม แล้วหย่อนลงไปในชักโครกเราเนี่ยเหรออาจารย์
ชักโครกแล้วก็ปิดฝาปิดฝาให้ดีนะครับแล้วก็ตบที่วาล์วเนื่องจากแรงดันในถังเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
อืม ค่ะ
มันก็จะไปแต่ว่าถ้าตบข้างนอกลอยๆเนี่ยเสียงมันจะดังมันเหมือนปืนลม
ค่ะ ฮะ
อ่าแต่ว่าถ้ามันอยู่ในน้ำไม่เป็นไรแต่ต้องปิดฝานะครับ
ค่ะ
นะปิดฝาไว้ให้ดีแล้วก็ตบตึ้งมันจะไปเลยนะ
ไม่ใช่แรงดันเสร็จแล้วส้วมระเบิดปุ้ม
อ่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะเหมือนเหมือนคืออะไรก็ มันอยู่ในน้ำมันไม่เป็นไร
เออ ค่ะ
นี่เราเราไม่สามารถสาธิตที่นี่ได้อาจจะสักวันเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูก็ได้ครับนะ
อืม สาธิตไม่ได้เพราะว่ามันราคาหลายสตางค์เหรอ <laughs> ค่ะ
แรงมัน เออไม่ใช่มันถังนึงเนี่ยประมาณ สองพันสองร้อย แต่มันตบได้เป็นหลายสิบครั้งไงอ่าเวลาเติมแก๊สก็ทีละประมาณร้อยกว่าบาทใครใครที่เป็นมีอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีไว้สักถังหนึ่ง
อืม ค่ะ เออเนาะดีนะอาจารย์
ดีมากเพราะมันตบมันเติมได้ทีละร้อยกว่าบาทแต่ซื้อขั้นแรกเนี่ยทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดประมาณสองพัน
ค่ะ อือฮึ
นิดๆแต่ว่าสามารถท่านมีอพาร์ตเมนต์เนี่ยห้าสิบห้องเนี่ยโอ้ยตบได้ทุกห้องเลย
อืม อื
นะ
มอืม
แล้วอะไรโดยเฉพาะท่อชักโครกที่อยู่ชั้นล่างมันสบายเพราะอะไรมัน
ค่ะ
มันลงถังบำบัดทันทีเลยนะเป็นวิธีสุดท้ายนะครับที่จะใช้วิธีอื่นไปก่อนเพราะวิธีนี้ถ้าท่อเก่ามากกระจุย
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิ
อ่าถ้าท่อเก่ามากก็ดีก็ได้มีโอกาส
มันจะถาม จะได้เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ได้เปลี่ยนท่อ
<laughs> โอ้
ท่อทะลวงเลยนะครับถ้าท่อเก่านะถ้าท่อเก่าถ้าเก่ามากๆเนี่ยจะจะกระจุยเพราะว่าท่อมีแรงดันสูง
ค่ะ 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 ใครฟังไม่ตลอดรอดฟังไม่ได้มาฟังคำสุดท้ายเนี่ยเปิดเอาไปใช้แล้วบอก
อืม
อุ้ยอาจารย์แนะนำอะไรส้วมระเบิดท่อกระจุยกระจายแตกไปหมดเลยนะคะ
แต่เพราะว่าถ้านั้นมันก็ดีก็ได้แรงอัดแรงแต่ว่ามันเป็นก๊าซที่ไม่ติดไฟไงเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
แรงอัดมันมีแรงอัดแรงดัน ค่ะ อือหือ
ซี โอ ทู คือก๊าซคาร์บอนไดคือก๊าซดับเพลิงนี่แหละว่าใส่วาล์วใส่ใส่สายยางร้อยเมตรห้าสิบจ้ะอ่า
อืม อือหือ
จะดีมากท่านมีหรือมีบ้านหลังใหญ่ๆสักเจ็ดห้องห้องน้ำนี่ก็โอเคนะ
อือหือ
มีไว้สักถังหนึ่งครับ
บ้านทรายทอง อ่ะ
อ่ามีมีไหมมีไม่มีคำถามผมมีรูปไหม
มีมี อ่ะอาจารย์อาจารย์จะเอารูปไหมคะ
มี
หรืออาจารย์จะตอบเรื่องตู้เย็น
เอาตู้เย็นก็ได้
มีคำถามเรื่องตู้เย็นมาให้วิศวกรตอบด้วย
เดี๋ยว ไม่รู้จะตอบได้ป่ะเอา
<laughs> ตู้เย็นไม่ค่อยเย็น เกิดจากอะไรบ้าง
อ๋อผมว่าไปเติมน้ำยา
<laughs> โดยเฉพาะช่องฟรีซ
อ่าช่องฟรีซคือผมว่าไป
ใส่น้ำแล้วน้ำไม่แข็งเลย
คือคือคือบางทีมันนี้เป็นผมอันนี้เป็นประสบการณ์เล่าสู่กันฟังก็ได้ช่องฟรีซมันต้องการ
เออ ค่ะ ความเย็นต้องการ
เออใช่คือคือผมว่าเอาของออกแล้วก็ล้างทันทีนะคือผมก็เคยถามวิศวกรมันทำยังไงมันบอกเอาของออกให้เกลี้ยงเลยนะ
ไอ ค่ะ อืม เกลี้ยง
แล้วก็ล้างปล่อยให้มันเย็นคือน้ำแข็งไปเกาะเยอะไง
น้ำแข็งเกาะใช่ถ้าน้ำต้องต้องดูนะคะว่าไอ้น้ำไอ้น้ำเราที่แช่ไปเนี่ย
ใช่ครับ
มันไม่เป็นน้ำแข็งแล้วด้านล่างอ่ะ
ครับ
มันมีน้ำแข็งเกาะในตู้เย็นหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ล้างตู้เย็นบ้างไหมคะ อะไรทำนองนี้นะคะในฐานะแม่บ้านก็พอจะพอจะแนะนำได้
อืมอืม
เออนะ
อืม
เรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้คือ เอ่อ มันอยู่ที่ประสบการณ์เราอะ หรือบางทีก็คือน้ำยาแอร์ของตู้เย็น
อืม น้ำยาผมแต่ปกติไม่ค่อยมีอะน้ำยา
อาจจะย่อยสลาย
อ๋อใช่เป็นไปได้บางทีนานเกินไปแต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของในตู้เย็นมันเยอะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะใช่
เราก็นานมากเกินไป
อีกอย่างหนึ่งคือดูเรื่องของยางรอบๆขอบตู้เย็น
อืมอืมอืมใช่ใช่
บางทีมันก็เสื่อมสภาพหรือมันหลุดล่อนไปได้ใช่ไหมคะ
อืม อืมใช่
แต่ไม่รู้ว่าณปัจจุบันซ่อมตู้เย็นกับซื้อตู้เย็นใหม่อันไหน
อืม
คุ้มค่ากว่ากัน
คือถ้าตู้เย็นใหญ่ๆบางทีซ่อมก็ถูกกว่านะแต่ว่าถ้ายกยกเว้นนะท่านอยากเปลี่ยนทันทีโอใช้มา
ค่ะ อืม
หลายสิบปีอย่างเงี้ยอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะไม่แพงหรอก
อืม ค่ะ
นะคือผมก็เคยถามอย่างเงี้ยถามมันก็วิศวกรแอร์เขาก็บอกว่าอ่าหนึ่งเอาของออกจากตู้เย็นสองเว้นไว้หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็เอาเอาของใส่ตู้เย็นใหม่แค่แค่เนี้ยแหละ
อืม
มันจะเย็นเหมือนเดิมนะคือคือมันก็ไม่บอกว่าไอ้ไอ้เจ้าอะใส่ของเยอะเกินไปอะไรเงี้ยไม่เอามันบอกว่าให้รอเวลานิดมันก็เป็น
เออเออ ค่ะ ค่ะ ตามดูนะคะ ลองแง้มๆเปิดตู้เย็นดูว่ามันมีของอะไรที่เก่าเก็บมาแรมปีบางทีสองปีน้ำจุ้งน้ำจิ้มไอ้นู่นไอ้นี่บางทีเก็บลืมไว้นะคะ
อืม อื ม อื
แล้วก็
ม
มันทำให้ความเย็นมันกระจายตัวไม่พอ
เก็บมาเป็นปีเหรอของตู้เย็นน่ะเหรอเป็นเป็นไปได้
เอ้ามีบางบ้านเขาก็เก็บนานนะอาจารย์
ผู้หญิงเก็บเครื่องสำอางในตู้เย็นก็มีใช่ป่ะ
ก็มีเครื่องสำอางน้ำหอมก็เก็บในตู้เย็นก็ได้
อ๋อ
เพื่อชะลอไม่ให้มันหมดอายุอะไรเงี้ย
อืมของกินมีนิดเดียวของในตู้เย็นเป็นของผู้หญิงเพียบเลยอ่ะเออบางทีของกินมีนิดเดียวอ่ะ
อืม อืม
ยาของคุณผู้หญิงอะไรนะเครื่องสำอางจะบ้าพิเศษใช่ไหม
อืม เอาประสบการณ์ชีวิตมาเล่าเหรอคะอาจารย์
ทำทำทำไม่ไม่ไม่ทำไมไม่แยกตู้เย็นไปอีกตู้อ่ะ ทำไมไม่แยกตู้เย็น
เขาก็อยากทำเขาก็อยากทำอยู่แต่เดี๋ยวกลัวหาว่าแหม
อืม
มาสิ้นเปลืองอะไรกันแบบนี้
อืม อ๋ออ๋อเหรอไม่จริงๆก็น่าจะแยกผมดูแล้วของในตู้เย็นนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นพวก
เออ ค่ะ ค่ะ
ของของผู้หญิงหมดเลยอ่ะ
เอาเรื่องที่บ้านมาเล่าหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์
อือ ครับ
อึดอัดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ที่บ้านตัดสายมาแล้วพวกจานเจิญดาวเทียมไม่มีแล้วดูไม่ได้อยู่แล้วครับ
นะเบื้องต้นคือลองล้างตู้เย็นดูก่อนนะคะ หรืออาจจะล้างแล้ว ถ้าสมมุติว่าล้างแล้วเนี่ย ก็ลองไปดูอย่างอื่นวิธีการอื่น ๆ ที่เราบอกมาเนี่ยนะคะ ว่าเอายังไงดีนะคะ
มีไหมถ้าไม่มีผมมีรูปตัวอย่างหนึ่งอันนี้ในนี้อันนี้ถ้าคนสวยซ่อมจะซ่อมบ้านอย่างหนูนาคือบางทีไอ้พวกซิลิโคนตามขอบอ่างอ่างล้างหน้าอะไรเงี้ยมันหลุดไปอย่าอย่าไปใช้ปูนขาวครั้งที่สองนะนะ
ได้ค่ะเอารูปค่ะอาจารย์ อะไรเนี่ย ค่ะ อือหืออือหือ
พยายามใช้ซิลิโคนสุขภัณฑ์
ค่ะ
นะเนี่ยเนี่ยที่มันเป็นอยู่ตามเนี้ย
อืม
ใช้ซิลิโคนสุขภัณฑ์เพราะซิลิโคนรุ่นใหม่จะเป็นซิลิโคนที่ป้องกันเชื้อรา
อือหือ
ได้ดีไม่ต้องไปใช้ปูนขาวแบบเดิมนะแต่การติดตั้งใหม่ๆก็จะใช้ปูนขาวก็ตามนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นข้อแนะนำคนสวยซ่อมบ้าน
คนสวยซ่อมบ้าน
คนสวยซ่อมบ้าน
ยากไปไหมเนี่ยอาจารย์
นะ
ให้ดิฉันมาทำเองยากไปบ้าง
เห็นไหมคนสวยทำง่ายเลยนะมีปืนมีปืนไอ้ปืนยิงซิลิโคนอันหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
นะคืออย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปใช้ปูนขาวพวกปูนขาวไม่ต้องมานั่งผสมน้ำไอ้นี่ซิลิโคนสุขภัณฑ์นะฮะ
โอ้ยวุ่นวาย ค่ะ
แล้วมีปืนยิงกันก็ใช้ได้ก็ใช้ไปทั้งห้องน้ำสุขภัณฑ์ชักเครื่องชักโครกได้หมดเลยครับ
ค่ะ เผลอๆ ตรงอื่นยังไม่มีปัญหา อยากอะอยากยิง
อ๋ออยากยิงนะก็คือคือคนสวยไงคนสวยซ่อมบ้านวันนี้ไม่ได้ทำเล็บแล้วไม่ได้ทำผมอะไรมากนะ
<laughs> ค่ะ อืมอืม อืม
กระเทือนไปหมดนะผู้คนสวยซ่อมบ้านไม่โหใส่ใส่ไอ้ที่ครอบหัวด้วยใส่ถุงมือด้วย
ค่ะ
ใส่ทุกอย่างแหละ
ค่ะ
คือจะจะดีมากเลยเห็นคนสวยซ่อมบ้านในคอลัมน์นี้นะ
อืม วันวันหลังเอาสักหัวข้อหนึ่ง
อืม
ของรายการไหมคะ คนสวยซ่อมบ้านเนี่ยแล้วอาจารย์มาแนะนำว่า
เอาไหม เอาไหม
คนสวยซ่อมอะไรได้บ้างดิฉันจะเป็นแบบให้
ใช่ใช่ไปไทย ได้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 คือคือทำเล็บมาสมมติค่าทำเล็บ สี่พันห้าร้อย ใช่ป่ะเวลาจะเวลาจะทำอะไรเนี่ยยิงซิลิโคนมันต้องมีวิธีหน่อยอืม
อืม ค่ะ อ่า
ใช่
ไม่ให้เลอะเทอะเปื้อะเปื้อน แล้วก็ไม่ให้ได้รับผลกระทบต่อเอ่อผิวกายและเล็บอันบอบบางของสุภาพสตรี
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่าทำเล็บสมมติสองมือสองมือนี่ สี่พันห้าร้อย เนี่ยนะไอ้ซิลิโคนนะเก้าสิบบาทเอง
<laughs>
และปืนยิงซิลิโคนก็ห้าสิบห้าบาทเอง
ค่ะอ่ะ ไปได้แล้วคนสวยซ่อมบ้านนะคะติดติดติดหัวข้อนี้ไว้
ครับ
วันหลังจะให้อาจารย์มาแนะนำเอาอุปกรณ์มาให้ดูด้วยว่าคนสวยคนสวยซ่อมบ้านเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง
หรือเอาซ่อมบ้านแบบห้าห้าไหมเดี๋ยววันหลังมานั่งทำที่โต๊ะเลย
ได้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 นะคะเอาหมดเวลาแล้วของเราสองคนนะคะ ในคุยเฟื่องเรื่องบ้านกลับมาทางช่องนี้นะคะ ช่อง rawangpai วันพุธพฤหัสบดีบ่ายสามโมงนิดๆนะคะ เจอกับเราสองคน วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะคะ เจอกันวันพุธหน้าสวัสดีค่ะ
นี่ครับ